คำนี้ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้อยู่ในนิธิกันทสูตร คุตกานิกาย คุตกปาฐะ พระไตรปิฎกเล่มที่เศร้าหาข้อที่เก้าหน้าที่สิบเอ็ด นิธิกันทสูตร สูตรว่าด้วยการฝังทรัพย์อันประเสริฐ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสว่า นิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุทกันติเก กิจเจอัตเถ สมุปันเน อัฏฐายะ เมภวิสติ ดังนี้เป็นต้น แปลความลาวเฮาว่า คนทั้งหลาย พากัน มาฝังขุมทรัพย์ ลึกลงไปจนถึงน้ำ ด้วยความคิดว่า ทรัพย์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ ในยามจำเป็น จะใช้ป้องกันภัยอันตราย จะใช้เปื้องตนออกจากราชทัณฑ์ จะใช้ป้องกันโจรผู้ร้าย หรือจะใช้ประโยชน์ ในยามเกิดความทุกข์ยาก และเกิดทุพพิกภัย ได้ฝังขุมทรัพย์ลงไปจนถึงน้ำ นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ทั้งหลาย ต้องการและปรารถนาจึงฝังขุมทรัพย์เหล่านั้นไว้ เอตทัฏฐายะ โลกัสมิง นิทีนามนิทียติ มนุษย์ฝังขุมทรัพย์ไว้หรือรักษาทรัพย์ไว้ รวบรวมทรัพย์ไว้ก็เพื่อ จะให้เป็นประโยชน์ ดังที่กล่าวมานั้น พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า สิ่งเหล่านั้น การรวบรวมทรัพย์สมบัติรักษาทรัพย์สมบัติ แบบโบราณคือฝังลงในดิน เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ตนหลายๆอย่าง เหล่านั้นบ่ชื่อว่าการ ฝังทรัพย์ไว้อันมั่นคงถาวร เพราะทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นอาจจะเคลื่อนที่ไปเองก็ได้ เงินคำนี่เคลื่อนที่ไปเอง โดยเฉพาะคำกับเงินธาตุเงินธาตุคำจริงๆนะเคลื่อนที่ไปได้ สองนาคลักเอาไปสามน้ำพัดไป สี่ตนเองจำบ่อนฝังขุมทรัพย์ไว้บ่ได้ ห้าพวกที่ผู้จัก ที่เป็นญาติพี่น้องบ่ถือกันกับตนก็ลัก เอาไป ลักขุดเอาไป ยักลักเอาไปเป็นต้น หลังจากนั้นโตสุดท้าย ยะทาปุญญัคขโยโหติ สัพพเมตังวินัสสติ เมื่อได้หมดบุญทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็พินาศไป พอทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยบุญ เมื่อได้มุดบุญทรัพย์เหล่านั้นก็วินาศไปพระพุทธเจ้าว่า เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนยังถือว่าฝังทรัพย์สมบัติไว้ยังบ่แน่นอน แต่ว่ากัญญราธะทีโรปุญญานิ ผู้ใดที่เป็นปราชญ์บัณฑิต ผู้สลาด ยัสสะทาเนนะสีเลนะ สัญญเมนะทเมนะจา นิธิสุนิหิโตโหติอิทธิยาปุริสัสสวา ชนเราใด จะเป็นยิ่งก็ตามจะเป็นชายก็ตาม มาฝังขุมทรัพย์เหล่านี้ด้วย ศรัทธาคือความเหลื่อมใส ความน้อมใจ เหลื่อมใสมั่นคงใน พระพุทธเจ้าในพระธรรมเจ้าในพระสังฆเจ้า และมีศรัทธาเสื่อ กรรม เฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่ว หลังจากนั้นฝังขุมทรัพย์ข้อที่สองคือฝังขุมทรัพย์ด้วยการ ประพฤติศีล อย่างน้อยมีศีลห้าประการ สามด้วยการ ประพฤติสงบสำรวมตน สี่ ด้วยการประพฤติอบรมตน จึงบอกว่า อิทธิยาปุริสัสสวา เจติยัมหิจะสังเควา ด้วยการ ไป บูชาซึ่งพระเจดีย์ ด้วยการ บูชาถวายแก่สงฆ์ เพื่อประโยชน์แก่สงฆ์ ปุคคะเลอติถีสุวาด้วยการต้อนรับแขก หับแขกหับคนก็ชื่อว่าเป็นบุญคือกัน มาตริปิตริ วาปิ เศรษฐัมหิอโถเศรษฐัมหิพาตริ ด้วยการเลี้ยงมารดาเลี้ยงบิดา ด้วยการสงเคราะห์ พี่ชาย สิ่งเหล่านี้ ชื่อว่าเป็นการฝัง ขุมทรัพย์อันประเสริฐไว้ นิธิ สุนิหิโตโหติ อไสโย อนุคามิโย ปหายะคมณีเยสุเอตัง อาทายะคัสสติ ชนทั้งหลายทั้งปวงยอมละจากโภคทรัพย์สมบัติภายนอกคือเงินคือคำทั้งหลายเหล่านั้นไป แต่ว่าขุมทรัพย์อันประเสริฐที่ได้กล่าวแล้ว นั้นยอมติดตามเขาไปตลอด อสาธารณะ มันเยสุอเจาอโจระหรโนนิธิ ขุมทรัพย์ที่พวกเฮากระทำไว้ด้วยศรัทธา ด้วยศีลด้วยความประพฤติสำรวมตนด้วยการฝึกตน ด้วยการเลี้ยงมารดาบิดาและด้วยการ ถวายทานในหมู่สงฆ์ ด้วยการบูชาซึ่งพระเจดีย์ สิ่งเหล่านี้เป็นของอสาธารณะบ่ทั่วไปแก่ไผๆ โจรบ่สามารถลักไปได้ บ่สามารถปล้นได้ พระราชายึดไปบ่ได้ไผๆก็ยึดไปบ่ได้เป็นของเฉพาะตน สำเร็จเฉพาะตน เพราะฉะนั้น เฮาทั้งหลายมื้อนี้ ได้มาทำคุณงามความดีบำเพ็ญทักขิณานุปทาน ได้ทำบุญถวายทานไว้ในพระศาสนา ด้วยความเหลื่อมใสศรัทธาได้สมาทานศีล คือศีลห้าเป็นพื้นฐาน ได้ประพฤติสำรวมตนได้ประพฤติอบรมตน การที่จะให้ทานได้การที่จะประพฤติศีลได้ คนนั้นต้องมี ความอบรมตนมีความสำรวมตน การให้ทานนั้นจะไปอบรมจิต ให้ฮู้จักเสียสละ ลดละความตระหนี่ ทานนี่จะไปเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกิเลสตัวหนึ่งก็คือมัจฉริยะความตนี ทานจะเหตุให้ลดละความโลภ ความโลภที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ เฮาอบรมจิตฝึกตน ฝึกจิตฝึกใจ ด้วยการให้ทาน ความโกรธที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ อาศัยศีลไปเป็นเครื่องอบรม อบรมตน อบรมจิต อบรมใจด้วยศีล อย่างน้อยก็ศีลห้าประการ เฮาได้ มีศรัทธา มีศีล มีการฝึกตน อบรมตนจังซี้ แล้วเฮาจึงเป็นผู้มีจิตอันอ่อนนวลควรแก่การงาน จึงเป็นผู้ มีความกตัญญูกตเวที ที่จะไปเลี้ยงดูมารดาบิดา ด้วยจิตอันยินดี ด้วยจิตอันเบิกบาน เลี้ยงดูมารดาบิดา ให้เพิ่นเป็นสุข และเฮาจึงจะกระทำบุญกุศล กระทำคุณงามความดี เห็นความสามัคคีของหมู่สงฆ์ก่อให้เกิดสุข คุณธรรมที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ศรัทธาศีล สัญญามะความสำรวมตน ธรรมะการฝึกตนเหล่านี้ กล่าวถึงองค์พระยอดแก้วของพวกเฮาเพิ่นได้กระทำไว้ด้วยดี ตอนในขณะที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ หนึ่ง คุณธรรมศัพท์อันประเสริฐในภายในของเพิ่นเอง สอง และประโยชน์ของส่วนรวมที่เพิ่นได้สร้างไว้ คุณธรรมอันประเสริฐภายใน ส่วนของเพิ่น เฮาก็บ่ต้องกล่าวถึงว่าเพิ่นมีหลายส่ำใด เพิ่นได้บวชมาตั้งแต่ยังน้อยแต่อายุสิบสามปี แต่ก็บ่เคยได้ สิกขาลาเพศจักเถื่อจนถึงอายุเก้าสิบกว่าปี จึงได้ละจากโลกนี้ไป ชีวิตอยู่ในพรหมจรรย์จนเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรื่องศรัทธาก็ดีศีลก็ดี ซ้ำศีลห้านี่เป็นศีลของฆราวาส แต่พระภิกขุยังมีศีลที่สูงขึ้นมากกว่าหั้นอีก คือศีลสองร้อยสิบเจ็ด และ ปาริสุทธิศีลสี่ประการ ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทำยากกว่า เฮ็ดได้ยากกว่า แต่ญาท่านใหญ่องค์พระยอดแก้วเขาก็ได้กระทำ ศรัทธาก็ดีศีลก็ดี ความประพฤติสำรวม ตนก็ดี การฝึกจิตฝึกใจก็ดี คุณธรรมเหล่านี้มีใน ยะท่านใหญ่องค์พระยอดแก้ว ที่ได้เคยกล่าวแล้วหลายๆครั้ง ว่าเพิ่นเป็นผู้มี ขันติธรรมมีโสรัจธรรม คือมีธรรมแห่งความอดทน มีธรรมแห่งความสงบเสงี่ยม สำรวมระมัดระวังเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธา หลังจากนั้น คุณธรรมภายนอกหรือประโยชน์สุขแก่โลก ที่เพิ่นได้กระทำออกมาอาศัยคุณธรรมคือทรัพย์อันประเสริฐ มีอยู่ในภายในของเพิ่น นั่นจึงแสดงออกมาเพื่อโลกก็คือด้วยการ ไปสร้างสาธารณประโยชน์สุขแก่โลก ที่พวกเฮาทั้งหลายก็คงได้ฮู้ได้เห็นนำกัน จนก่อเกิดคติธรรมที่พวกเฮาได้ยินเพิ่นเทศอยู่ตลอด ก็คือขุดน้ำบ่อ ก่อสร้างศาลา แต่งบักคาไต่เต้าปั้นเบ้าหล่อหลอมคน สร้างกุศลปัวพญาติสร้างนักปราชญ์สั่งสอนศีลธรรม ยาวท่านใหญ่องค์พระยอดแก้วได้กระทำสิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์แก่โลก เพื่อ ความสุขของโลก อย่างเพิ่นไปสร้างน้ำประปาน้ำบาดาล ไป สร้างหนองสะ แหล่งน้ำไว้ให้ประชาชน ช่วยภาคช่วยรัฐในการพัฒนา ชุมชนในการพัฒนาหมู่บ้าน และเพิ่นไปสร้างถนนหนทางโรงเรียนโรงหมอทั้งหลาย สร้าง นักปราชญ์สั่งสอนศีลธรรม คำว่าสร้างนักปราชญ์สั่งสอนศีลธรรมสร้างอันอื่นสร้างได้โดยง่าย ถ้ามาเทียบกันกับการสร้างคนคือสร้างนักปราชญ์ ยะทานใหญ่นี่เพิ่นสร้างนักปราชญ์ อันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็บ่ต้องบ่ต้องเว้าถึงที่เพิ่นสร้างคน เพราะว่าเฮานับประมาณบ่ได้แล้วว่ามีจักคน แต่ผู้ที่สืบทอดสืบ ต่อจากเพิ่นยังพวกเฮาเห็นได้ยะทานลักคำสมบูรณ์ สิริปัญโญ ชื่อว่าเป็นผู้หับทายาท แห่งธรรมเป็นธรรมทายาท จากยะทานใหญ่องค์พระยอดแก้ว เมื่อเพิ่นสร้างธรรมทายาทได้เพียงแม้นแต่หนึ่งคน ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนหลายๆคน ห้อยคนพันคนหมื่นคน เพราะฉะนั้นการสร้างคนจะยากกว่าการสร้างสิ่งอื่น สร้างวัตถุสร้างข้าวหนึ่งก็เห็นเป็นหู้เป็นหางขึ้นมา แต่สร้างคนเพื่อจะได้คนหนึ่งนี่หนึ่งพันคน หนึ่งหมื่นคนได้ฮอด สี่หาคนถือว่าเก่ง ได้คนที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นญาทานใหญ่เพิ่นสร้างนักปราชญ์สั่งสอนศีลธรรม ด้วยการส่งเสริมสนับสนุน ให้กำลังใจแก่ลูกเต้าศิษย์โยม โดยเฉพาะทั้งฝ่ายพระสงฆ์ เป็นแบบเป็นอย่าง แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุน ให้พระสงฆ์ทั้งหลายนี่มีกำลังใจที่จะอยู่ในพระศาสนา อาตมากับผู้หนึ่งที่ได้มี ส่วนที่ว่าได้อยู่ในธรรมวินัยในพระศาสนา ย้อนญาทานใหญ่พระยอดแก้ว ญาทานใหญ่นี่เพิ่นจะเว้า ในช่วงที่เป็นจัวก็เป็นครูบาใหม่ แต่ตอนเป็นครูบาใหญ่แล้วเป็นพระเถระสิบกว่าพรรษาขึ้นไปเพิ่นก็บ่เว้าจักเทื่อ ตอนยังเป็นจัวก็ยังเป็นครูบาใหม่ อยู่กับญาทานสมบูรณ์เพิ่นจะเว้าอยู่ตลอด อ่าสมบูรณ์น่ะลูกชายกกเพิ่น อาตมาน่ะเป็นลูกชายหลาเพิ่น เมื่อบวชในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ ได้บวชในวันวิสาขบูชา เพิ่นก็ว่าข่อยสิบวชเอาลูกชายหลาข่อยเด้อ ไม่ออกพากันมางานบวช ตอนนั้นก็พอดีจัด งานประพฤติธรรมนุ่งขาวห่มขาวพอดีคนเต็มศาลาวัดไชยภูมิ ญาทานเพิ่นให้กำลังใจส่งเสริมลูกหลานจังซี่ เฮาได้ยินแต่ว่าญาทานใหญ่นี่เพิ่นว่าว่าลูกชายเพิ่นเอา เฮาเฮ็ดจังได๋เฮาจังสิได้เป็นลูกชายญาทาน ก็ด้วยการอาศัยการบวชนั่นนะเมื่อพ่อบ่สิก ลูกเพิ่นสิไปสิกได้จังไดแม่นบ่ล่ะ นั่นตัวนี้มีส่วนหนึ่งที่ เพิ่นให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน ลูกเต้าศิษย์โยมที่ได้อยู่ได้บวชแล้วก็หลายๆองค์ครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะญาทานลักคำสมบูรณ์นี่ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมแต่ก่อนนี่บ่ได้ยากบ่แม่นบ่ได้ง่ายขึ้นในปัจจุบัน จัดงานปฏิบัติธรรมนี่ยากเพราะว่าทั้งภาค ส่วนที่เกี่ยวของเพิ่นบ่เข้าใจ ว่าอาจจะมีการรวมชุมนุมมีการเฮ็ดอีหยังผิดระเบียบกฎหมายบ่นะ จนบางครั้งในงานปฏิบัติธรรมตั้งแต่สมัยก่อนปีเก้าสิบหก ลงไปปฏิบัติธรรมนี่จนว่าเอาตำรวจแขวงไปคุม แต่ว่าได้อาศัยญาท่านใหญ่องค์พระยอดแก้วตอนนั้นเพิ่นเป็นห้องเจ้าคณะแขวง ห้องประธานอปสแขวง เพิ่นป้องกันเพิ่น รับประกันให้ว่าครูบาอาจารย์เหล่านี้ญาท่านรักคำสมบูรณ์นี้ พระอาจารย์สมบูรณ์แล้วก็ครูบาอาจารย์อื่นนั้นเป็นลูกเต้าศิษย์โยมเพิ่น ไปนำพาประชาชนประพฤติปฏิบัติธรรม งานปฏิบัติธรรมสะดวกสบายง่าย ขึ้นสะดวกที่สุดและก็ภาคส่วนเกี่ยวของเข้าใจที่สุดและแม้นในสมัยท่านวิรวันพงเขเป็นเจ้าแขวง ในช่วงนี้ก็แม่นสามารถจัดงานปฏิบัติธรรมอบรมศีลธรรมได้ทั่วแขวงสะหวันนะเขต ปีละ สามสี่สิบ แห่ง นั่นกันอันนี้อาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าแม่นยะท่านใหญ่พระยอดแก้วเพิ่นบ่ป้องกันให้ว่า เอ่อยะทานสมบูรณ์อาจารย์ดำรงหรือครูบาอาจารย์อื่นนี่ เฮ็ดบ่ได้ผ่านข่อยเพียงแต่คำเว้าจังซี่กับพวกอาตมาก็อเปหิบ่แหละอวังสิโลบ่แหละหั่นนะ ไปบ่รอดแหละแต่ว่าพอทานต้องได้ตามไปแก้แต่ละเมืองแต่ละบอนไปรับประกันค้ำประกันให้ นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น สร้างปราชญ์สั่งสอนศีลธรรม สร้างศาสนทายาทสร้างธรรมทายาท อาตมาจึงเขียนไว้อยู่ในประวัติชีวิตของเพิ่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ผู้รับมรดกโลกมรดกธรรม มรดกโลกคือเพิ่นไปสร้างไว้สร้างโรงเรียนสร้างโรงหมอ สร้างถนนหนทาง สร้างวัดว่าศาสนาไว้แต่มรดกธรรมคือผู้สืบทอด มีทั้งพระสงฆ์องค์เจ้ามีทั้งพ่อออก โดยเฉพาะแขวงสะหวันนะเขตนี้อันนี้บ่แม่นยกย่องเพิ่นเกินไป สะหวันนะเขตเป็นเมืองนักปราชญ์เป็นเมืองของผู้ทรงศีลทรงธรรม อาศัยพอทานไปเทศอยู่ตลอดสี่ห้าสิบปีหกสิบปี ที่เพิ่นไปเทศเพิ่นไปพาเหตุบุญแขวงสะหวันนะเขต ถ้าเอาแขวงอื่นมาเทียบ อันบ่แม่นย่องเด้ อาตมาก็ไปหลายแขวงบ่มีแขวงใดเสมอเหมือนกันกับแขวงสะหวันนะเขต สำหรับประชาชนผู้เข้าใจธรรม ผู้ได้ศึกษาธรรม ความเข้าใจทางด้านพระพุทธศาสนานี่เห็นว่าประชาชนแขวงสะหวันนะเขตนี่จะ โดดเด่นกว่านี่เพราะอาศัยครูบาอาจารย์ ตั้งแต่บ่ต้องเว้าถึงแต่ยุคยะทานใหญ่พระยอดแก้วเฮาตั้งแต่ยุคยะทานลักคำอาจ ยะทานลักคำนนยะทานลักคำอาจมาต่อใส่ยะทานยอดแก้ว มหางอนดำรงบุญจนมาถึงยะทานลักคำสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ให้ศีลธรรมสั่งสอนศีลธรรมแก่ประชาชน จึงเฮ็ดบุญทำบุญทำกุศลนี่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาถ้าไปเทียบทั้งแขวงอื่น ถ้าเฮาไปเบิ่งทั้งแขวงทั้งแถวเหนือนี่เรื่องความเข้าใจตามหลักการพระพุทธศาสนานี่แม่นยังหน่อยหลาย ส่วนหลายยังทำตามฮีตคองประเพณีที่เว้านี่ก็บ่แม่นว่าติเตียนว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ถือความหมายนั่นก็คือว่า ความเข้าใจ ทางด้าน หลักคำสั่งหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เมื่อเมืองที่แขวงสะหวันนะเขตเห็นว่าประชาชนส่วนหลายจะมีความเข้าใจ ทางด้านหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาหลายและเฮ็ดบุญถูกต้องตามพระพุทธศาสนาหลาย นั่นเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มรดกธรรม นอกจากสร้างมรดกโลกแล้วยังสร้างมรดกธรรมให้แก่ลูกเต้าศิษย์โยม เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายมากระทำบุญกระทำกุศลทำทักขิณานุปทาน อุทิศกัลปนาผลน้อมบูชาคุณนี่บ่แม่นว่าอุทิศว่า ขอให้เพิ่นไปสวรรค์เด้อย้อนบุญเฮาบ่แม่น ที่เฮามากระทำนี่คือเฮามากระทำการบูชา การบูชาความดีของเพิ่น เฮามาทำความดีเพื่อจะเอาไปบูชาความดีของเพิ่น เพิ่นมีความดีอันยิ่งใหญ่มีความดีอันสูงส่ง พวกเฮาก็มาทำคุณงามความดีบูชาความดีของเพิ่นตอบแทน ความดีนี่ก็จึงจะยิ่งใหญ่กว้างขวาง ยิ่งยิ่งขึ้นไป และเป็นการ ฝังขุมทรัพย์อีกอันหนึ่งก็คือ การฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระเจดีย์ฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระสงฆ์ ด้วยว่าเพิ่นเป็นผู้มีคุณความดี ในนามครูบาอาจารย์ก็ดีในนามพระสงฆ์ก็ดี พวกเขาได้มาทำบุญด้วยการให้ทานด้วยการประพฤติศีล ด้วยการฟังธรรมการอบรมตนอบรมจิตใจ สื่อว่าพวกเขาได้ฝังขุมทรัพย์ได้มีขุมทรัพย์อันประเสริฐตามที่องค์พระยอดแก้วเพิ่นมี เพราะฉะนั้นมื้อนี้คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ได้มาทำทักขิณานุปทานด้วยความกตัญญูกตเวที หนึ่งในนามลูกหลาน ชาวสวรรณเขตของพระเดชพระคุณองค์พระยอดแก้ว สองในนามพุทธศาสนิกชน ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมเจ้าในพระสังฆเจ้า จึงถือว่าเป็นการกระทำอันน่ายกย่องสรรเสริญ ชื่อว่าเป็นผู้ได้กระทำตามปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายได้กระทำ จึงชื่อว่าเป็นผู้ ได้ ฝังขุมทรัพย์อันประเสริฐ ไว้ให้แก่ตนอันมั่นคงสถาพร อาตมาภาพกล่าวธรรมกถา มากสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดแห่งธรรมกถานี้ ขออาราธนาเอาคุณแก้วอันประเสริฐ ทั้งสามประการ คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณแห่งองค์พระธาตุหลวง คุณแห่งองค์พระยอดแก้ว และบุญกุศลที่พวกเฮาทั้งหลายได้กระทำแล้ว จงรวมลงเป็นตบะ เตสะพลวะปัจจัย หนุนนำส่งพวกท่านทั้งหลาย ผู้กระทำบุญ มีความกตัญญูกตเวที จงเป็นผู้เจริญขึ้นด้วย ยศสมบัติ โภคทรัพย์สมบัติ ปัจจัยเงินคำดังปรารถนา เจริญขึ้นด้วยเกียรติคุณชื่อเสียง เจริญขึ้นด้วยคุณธรรม ปัญญาพร้อมด้วยชีวิตอันประเสริฐ และขอน้อมถวายคุณงามความดี ที่พวกเขาทั้งหลายได้กระทำ บูชาแด่องค์พระยอดแก้วมหางอนดำรงบุญมหาเถระเจ้า ขอองค์พระยอดแก้วจงอนุโมทนาส่วนบุญ แล้วจงไปสู่สัมปรายภพอันประเสริฐ มีมรรคผลพระนิพพานพุ่นเทิน
สาธุ